สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8bahtz ค่ะ วันนี้เจ๊ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูเกี่ยวกับตัวของคุกกี้นะคะไวเบอรี่กันเนาะเกี่ยวกับการรีวิวนะคะ ทั้ง 3 ท็อปปิ้ง 3 แบบ 3 สไตล์เลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าแต่ละท็อปปิ้งเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยขออนุญาตนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลยนะคะ ร้าน CookieLand Shop ค่ะ ก็เปิดรับนะคะ เติมทั้ง CookieRunKingdom เนาะแล้วก็ Cookie Run Open Break นะคะ แล้วเกมมือถืออื่นอีกมากมายนะคะ สามารถเนี่ยเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่เซฟแปะ description ไว้เลยนะคะ ก็มีทั้ง Facebook แล้วก็ทาง Line Official นะคะ ยิ่งเติมเยอะนะคะ ก็ยิ่งรับราคาเหมาๆไปเลยจ้านะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาเติมกันได้นะคะ รับประกันความเร็วเนาะความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ราคาถูกจับต้องได้แน่นอนจ้าต้องร้าน CookieLand Shop เลยนะจ้าทุกคนเอาละค่ะกลับมาสู่ของตัวน้อง คุกกี้ไลบรารีกันนะคะ ตัวของเขาเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนะคะ เป็นสายป้องกันเนาะ cool time skill นะคะ อยู่ที่ 10 วินาทีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ไม่มี cool time ใดๆเลยนะ จะเริ่ม skill ที่ 3 วินาทีนะคะ จะเป็นท็อปปิ้งในส่วนของลดความเสียหายนะคะ อันแรกที่เซฟทดลองไปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ damage เนี่ยจากที่สังเกตนะคะ ตัวของไวเบอรี่นะคะ จะทำ damage อยู่ที่ประมาณ81,000นะคะสำหรับตัวของเราวัดจากการที่ราชีน้ำแข็งนะคะ โดน damage นะทุกคนนะคะ เพราะว่า ก็ถ้าเกิดว่าวัดที่ Holy Berry ใช่ไหมคะ เราก็จะมอง damage เนาะจาก Holy Berry ค่อนข้างยากเพราะไหนจะมีน้องแกะอีกอะไรอีกนะคะ ก็ damage ในครั้งนี้เนี่ยเป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายล้วนเนาะแล้วก็จาก damage นะคะ81,000เนี่ยจะเป็นในช่วงก่อนที่จะลดลงนะคะ1วินาที1นาทีเนาะทุกคนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวจะ test นะคะให้ดูว่า ตัวของ damage เนี่ยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือ damage ที่เขาทำได้แล้วจะบอกเลยว่า พอใส่เป็นลดความเสียหายเนี่ยจะมีความอึดถึกขึ้นมานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นท็อปปิ้งพลังโจมตีกันค่ะ พลังโจมตีล้วนลดความเสียหายอยู่ที่ 25%แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ 50%นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ damage เนี่ยจะเพิ่มแรงมากแค่ไหนกัน cool time เริ่มต้นที่ 3 วินาทีค่ะเอาละค่ะก็ พอใช้ skill ปุ๊บจะชาร์จนะคะ ดูจาก skill นะคะแถบด้านล่างสีฟ้าได้เลยนะคะ ก็จะโดนขัดนิดนึงเนาะเอาละค่ะแต่พอตอนที่จะต่อยนะคะ ก็จะไม่โดนขัดใดๆแล้วก็ทำการต่อยไปค่ะ damage อยู่ที่ 101,000 โดยประมาณนะคะ ถือว่า damage แรงกว่าลดความเสียหายมากแค่ไหนก็รู้สึกว่าไม่ได้ลดไปเยอะมากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราใส่ลดความเสียหายลดคิดว่าคุ้มแล้วเนาะนะทุกคน นี่ค่ะ โอเค เพราะว่ากรณีที่เราเอามาใช้งานใช้ส่วนใหญ่เราจะมายืนเป็นแท้งเดี่ยวหรือยืนคู่แท้งนะคะ แล้วก็จะบอกทุกคนว่ายังไงก็ตามเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะคะว่าผ่านไป1สัปดาห์จะมีแก้ไขบั๊กใดๆหรือแก้ไขบั๊กอะไรหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันได้เลยเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มเปิดตัวออกมาเนี่ยก็จะยังคงไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ ทุกคนต้องรอดูอีกว่าเฮ้ยเผื่อมันมีบั๊กตรงนู้นตรงนี้หรือตัวไหนมันแก้บั๊กอะไรได้นะคะ เอาละค่ะต่อมานะคะจะ test ในส่วนของ cool time นั่นเองค่ะ cool time นะคะในครั้งนี้เนี่ยลดความเสียหายอยู่ที่ 28% นะคะ แล้วก็ cool time เนี่ย 20% จะเริ่ม skill นะคะที่ 2 วินาทีค่ะ โอเคนะคะ skill ไปนะคะ damage เดี๋ยวคอยดู โอเคค่ะ damage อยู่ที่ 76,000 นะคะ โดยประมาณนะทุกคน โอเคค่ะทำให้เรารู้แล้วนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยพลังโจมตีนะคะ ก็ทำให้พลังโจมตีประมาณ 100,000 เนาะ 1,000 นะคะ ส่วนลดความเสียหายเนี่ยประมาณ 81,000 นะคะ ส่วน cool time เนี่ยก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ โอเค อันนี้ก็เราได้เห็นนะคะ เกี่ยวกับ damage นะคะในแต่ละท็อปปิ้งแล้วเนาะ เดี๋ยวต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของการฟอร์มทีมตามคุกกี้ตามท็อปปิ้งต่างๆนะคะ เช่นถ้าใช้ท็อปปิ้งลดความเสียหาย ฟอร์มทีมแล้วเป็นยังไง ท็อปปิ้งพลังโจมตีฟอร์มทีมแล้วเป็นยังไง หรือท็อปปิ้ง cool time ฟอร์มทีมแล้วเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาทยอยนะคะ ดูกันดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่เซฟเซตขึ้นมานะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเซฟจะรีวิวทีมนี้อีกทีนึงด้วย เพราะว่าเป็นทีมที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ายืนคู่กับดัก โกโก้เนาะทำให้สามารถนะคะยืนแทงได้ทั้งคู่เนาะ แล้วก็มี stun เอยนะคะ ตัวหลังเนี่ยสามารถทำ damage ได้อย่างสบายเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะไม่ใช้สมบัติตายเกิดนะคะ จะใช้เป็นสมบัติตีไว้นะคะ ให้ลงที่ดาโกโก้ แล้วก็ในส่วนของบราชูก้าค่ะ โอเคนะคะตีมันไปนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายนะคะ จะสังเกตเห็นได้เลยเนาะว่าน้องนะคะสามารถยืนได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ โอเค นะคะ ก็จบอยู่ที่ประมาณนะคะ 59 วินาทีสำหรับทีมนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามันจะต่างกันเท่าไหร่นะคะ นี่ damage อาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ เราจะบิวนะคะในส่วนของบราวชูก้านะคะ ที่จะทำ damage แรงๆนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเป็นท็อปปิ้งพลังโจมตีค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า damage เนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะคะ เมื่อลงฟอร์มทีมอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เอาละศึกกระชับมินาก็ skill เริ่มต้นที่ 3 วินาที โอเค นะคะ skill ไปนะคะ โอเคค่ะ สังเกตจากเลือดน้องนะคะ จะเห็นเลยนะว่าเลือดเนี่ยรอบนี้เนี่ยลดค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่สามารถนะคะยืนได้เหมือนกับรอบแรกนะคะ
แสงสว่างจงนำทาง
รอบแรกถือว่ามีความอึดมากๆนะคะ เพราะว่าอาจจะขึ้นอยู่กับท็อปปิ้งเนาะ ออฟหลักออฟรองด้วยนะคะทุกคน
แสงสว่างจงนำทาง
โอเคค่ะ จะตายไหมนะ โอเค โอเคค่ะ ยังไม่ตายนะคะ สำหรับ cool time สำหรับท็อปปิ้งพลังโจมตี ออฟลองนะคะประมาณ
ก็แค่ทำในสิ่งที่คิดว่าทำได้น่ะ
25 นะ เซฟโดยประมาณนะทุกคน damage นะคะ เพิ่มขึ้นมาจากเดิม เมื่อกี้จาก 400,000 นะคะ เป็น 700,000 นะคะ ถือว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณ 300,000 นะคะ จาก damage เอาล่ะ cool time กันเลยนะคะ ทุกคนว่าถ้าใส่ cool time เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อยากจะเอาน้องเนี่ยไปลองกับทีมทัพทีมดูเนาะทุกคน เผื่อว่าถ้าเล่นกับทีมทัพทีมเนี่ยอาจจะ โอเคขึ้นหรือแบบเพิ่มพลังโจมตีอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนอ่ะมาลองดูกันค่ะ รอบนี้เป็น cool time นะคะ น้องออก skill ตัวแรกเลยนะคะ ที่ 2 วินาที เอาละค่ะ ก็โอ้โหเลือดลดแบบปิ่มๆเลยนะทุกคน ได้ตายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ายืนทนไม่ไหวเนาะ
แสงสว่างจงนำทาง
อาจจะเป็นในส่วนของ ลดความเสียหายออฟรองนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยอาจจะติด cri ด้วยนะคะ ก็เลยทำให้น้องเนี่ยแตกพ่ายไปก่อนเองทุกคน
แสงสว่างจงนำทาง
เอาละค่ะ ตีไป โอเค เรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า damage เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนาะแต่ว่าน้องเนี่ยตายเร็วนะ
อาณาจักรดาร์กโกโก้ จงยั่งยืนสืบไป
420,000 ก็พอๆกับลดความเสียหาย อันนี้เนี่ยคือน้องยืนไม่อึดจนถึงวินาทีสุดท้ายนะคะ น้องแตกพ่ายไปก่อนเนาะทุกคน ทำให้ damage เนี่ยประมาณเท่านี้ คิดว่าอาจจะเยอะกว่านี้เนาะ ถ้าเกิดแบบยืนได้อึดมากกว่านี้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปลองกับทีมอื่นดูนะคะ ทุกคนว่าเป็นอย่างไรบ้าง รอบนี้เนี่ยจะเป็นท็อปปิ้งอะไร อ่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทุกคน อ่ะ ลองทายกันดูนะคะ ว่ารอบนี้ท็อปปิ้งอะไรเนาะ โอเคค่ะ รอบนี้เซฟ test cool time ให้ทุกคนได้ดูกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับอีกหนึ่งทีมเนาะ เพราะว่าเซฟสงสัยกับความที่เขาเรียกไงอ่ะ cool time เริ่มต้นที่ 2 วิเนาะ แล้วแบบ skill อ่ะมันจะไวแค่ไหนเนาะ แล้วถ้าฟอร์มเป็นอีกทีมนึงจะเป๊ะปังหรือเปล่า เพราะทีมนี้นะคะจะสังเกตเห็นนะทุกคนว่าเซฟใช้ heal เดี่ยว แล้วก็จะเน้นนะคะเป็นทีมทำลายแท้งนะคะ ก็คือจะเป็นฉลามเชลเบตบวกพายฟักทองนะคะ เอาละค่ะ ก็ทางของไวเบอรี่น่าจะ support กับทีมได้ค่อนข้างโอเคนะทุกคน อันนี้เซฟลองใช้เป็น cool time ดู เซฟอยากรู้ว่าแบบ skill ไวมันจะดีไหมนะคะ หรือมันจะแบบผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะคะ อันนี้คือเซฟอยากลองดูด้วย โอเคค่ะ โอเค น้องแตกไปแล้วนะคะ <laughs> ยืนไม่ไหว อ้าวโอเค ถือว่าทีมนี้เล่นได้นะคะ แต่ว่าท็อปปิ้งเนี่ยอาจจะต้องไปปรับเพิ่มเติมนะทุกคนคือ อันนี้จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่เซฟอุบไว้อยู่นะคะ <laughs> ค่ะ ก็แต่ทีมนี้เนี่ยข้อเสียคือต้องระวังทีมที่เป็นแบบวาวชูก้าหรือเอแคร์อะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่มีสมุนไพรนะคะ มาล้าง debuff ในส่วนตรงนี้เนาะ หรือเป็นราชีน้ำแข็งที่จะต้องเอาพาเฟ่นะคะ มาช่วย buff เพื่อให้ debuff เนี่ยลดลงถึง 40% นะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาต test อีกหนึ่งทีนะคะ โดยใช้เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายนะจ๊ะ เพราะว่ารู้สึกว่านะคะจากส่วนตัวที่เล่นเนี่ยลดความเสียหายเนี่ยค่อนข้างเข้ามือมากที่สุด แล้วก็โอเคมากที่สุดนะคะ ถ้าน้องเนี่ยเขาเรียกไงอะดาว 5 ดาวเซฟว่า 5 ดาวนี้น่าจะอึดกว่านี้ แล้วก็ damage น่าจะมีมากกว่านี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ต่อมานี่ โอเค skill ไปนะคะ อย่างในน้องก็ skill เป็นตัวที่2อยู่ดีนะคะ โอเคค่ะ โอเค skill ไป ปาดไปนะคะ โอเค ยกต่อยไป โอเค เมื่อกี้เด็กคลีด้วยนะคะ ถ้าจากที่สังเกตดู โอเค เลือดไม่ค่อยลดนะ ปังมาก โอ้โห ดูทุกคนสูสีทั้งคู่เลยนะ อีกฝั่งหนึ่งก็สูสี อีกฝั่งหนึ่งก็ โอเคค่ะ เมื่อกี้ พายฟักทองยังไม่โดนขัด skill นะคะ โอเค skill ไป ตัดแท่ง ต่อย เต็มต่อยนะฮะ โอเคค่ะ ดูเหมือนว่าถ้าใช้เป็นลดความเสียหายจะโอเคกว่าเนาะ แล้วเห็นไหมคะ น้องอึดขึ้นมาเกือบเท่าตัวเลยทุกคน โอเคนะคะ ก็ ตอนนี้ถือว่าได้ข้อสรุปไปในตัวแล้วนะคะว่าการที่จะใช้นะคะไวเบอรี่เนี่ยก็แนะนำนะคะให้ใช้เป็นตัวของลดความเสียหายนะคะ คุ้มที่สุดนะทุกคนนะคะ ไวเบอรี่ปะไวเบอรี่นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดหรือออกเสียงผิดยังไงนะคะ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เราใช้เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายล้วนนะคะ ดูจากพลังโจมตีทุกคนก็คือ 200,000 นะคะ ค่อนข้างโอเคนะ พลังโจมตี พลังป้องกันเอ่ยนะคะ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เสียงพากย์ในครั้งนี้เนี่ย ค่อนข้างเท่เลยนะคะทุกคน skin นะคะ ตอนนี้ skin ของ ไวเบอรี่นะคะ ยังไม่มานะทุกคน อ่ะ อันนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าออฟลองมีอะไรบ้างนะคะ ออฟรองตอนนี้เนี่ยที่เราจะเน้นนะคะ เน้นแค่ส่วนของลดความเสียหายเป็นหลักนะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นบังเอิญที่มีในส่วนของความเร็วโจมตีนะคะ ติดเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะทุกคน ดูพลังต่อสู้นะ 120,000 เสียงน่ารักไหมทุกคน ท่านคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่คือตอนนี้นางนะคะมาแย่งตำแหน่งโฮลี่เบอร์รี่นะคะให้แบบโฮลี่เบอร์รี่ได้พักนะทุกคน skin นะคะอย่างที่เซฟบอกไปตอนนี้ยังไม่มี skin ใหม่เข้ามานะคะหรือใครเนี่ยอยากจะดูเรื่องราวนะคะของคุกกี้รสไวท์เบอร์รี่นะคะก็สามารถเข้าไปดูได้เฮ้ยมีชื่อนักพากย์ซ้ายล่างด้วยนะคะทุกคนเผื่อใครอยากรู้ว่าเฮ้ยเป็นใครนะคะก็สามารถมาดูกันได้นะคะเซฟอะชอบตัวนี้เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าเซฟเห็นว่าตรงแสงมันอะค่อนข้างสวยมากๆเลยฉากหลังที่เป็นเมืองโฮลี่เบอร์รี่อะคือสวยมากแล้วแบบภาพที่ออกมาคือดีมากๆเลยนะคะเซฟชอบโทนสีชมพูเหลืองอยู่แล้วเนาะทุกคนนะคะก็เลยแบบค่อนข้างประทับใจกับฉากหลังของทางของอะไรนะคุกกี้รส ไวเบอรี่นะคะอ่านผิดบ่อยมากเลยต้องขออภัยทุกคนด้วยนะค่ะก็ประมาณเท่านี้นะคะสำหรับการทดลองนะคะท็อปปิ้งในครั้งนี้เนาะกับการเทียบ damage นะคะแล้วก็เมื่อฟอร์มเป็นรูปแบบของทีมแล้วเนี่ยน้องจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในแต่ละท็อปปิ้งนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเท่านี้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะมีทดลองนะคะออกมาเรื่อยๆเลยทั้งลงด่านทั้งใดๆนะคะแต่คิดว่าน่าจะตีมังกรไม่ได้นะทุกคนอาจจะแค่เป็นในส่วนของการลงด่านนะคะเอาละค่ะก็ขอบคุณในการรับชมอีกหนึ่งครั้งค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย